หายตัวด้วยอืมฟันไปหนึ่งที แล้วก็ ระเบิดพลัง โอ้โห โอเคเจ็ดโหลสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆที่ไปซื้อปลาหมึกนอกโลกทุกคนทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้วคนดีไม่มีตังนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมอนิเมะเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคยนะครับก็มาอยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับผมจะมาอัปเดตตัวละครที่กำลังจะเข้าไทยนะครับก็คือ เมโลรัสฟ้านั่นเองนะครับเป็นเมโลรัสร่างมารนะครับร่างสีฟ้านะครับจะ ไม่เหมือนกันกับเมโลรัสร่างระดับ เอส อาร์ นะครับตัวละครตัวนี้เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ นี่นะครับตัวละครตัวนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสกิลอะไรต่างๆนะครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับสกิลที่หนึ่งเนี่ย นี่นะครับสกิลที่สองก็จะประมาณนี้นะครับ นี่สกิลที่สามนะครับ ก็ ulti จะคล้ายๆกับดัตแดงนะครับดัตมารแดงนั่นเองนะครับ อันนี้สกิลประสานนะครับใช้กับเมอร์ลิน นี่นะครับ ตัวนี้ น่าจะเก่งอยู่นะครับเห็นเขาเล่นก็ ถือว่าใช้ได้นะครับก็เก่งพอสมควรเลยนะครับตัวละครตัวนี้ ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับตอนนี้ผมก็ยืมเพื่อนเอามาใช้ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีตัวละครตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเกมกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ สังเกตว่าสกิลเมโลดัสนะครับตอนนี้ขึ้นมาสองสกิลนะครับ นี่สกิลที่หนึ่งของเขานะครับก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดใช้ไปเลยนะครับสกิลที่สองก็จะเป็นสกิลนี้นะครับ ใช้ร่วมกับเพื่อนนะครับ นี่ก็จะฟันไปอย่างนี้เลยนะครับ ทำ damage กระจาย damage ทั้งสามเลยนะครับโดนศัตรูหมดทั้งสามดอกนะครับ อือหือ นี่ติดพิษด้วยนะครับ จัดสกิล ulti ของเมลดัสนะครับนี่ จัดไป ulti เนี่ยก็คือเหมือนกับดัตมานแดงนะครับ โป้ง หายตัวด้วยอืมฟันไปหนึ่งที แล้วก็ ระเบิดพลัง จึ๊บ